งานนี้ประยุทธ์ทรุดหนักไม่น่าจะรอดเกินสิงหาคม เดินหมากผิดตาเดียว โดนเจี๊ยะทั้งกระดาน งานนี้ประยุทธ์กำลังเจอมรสุมอย่างหนัก รุมเร้าหนักที่สุดในรอบ แปด ปี ความหวังจะประคองรัฐบาลให้อยู่ต่อไป จนครบเทอม มีความเป็นไปได้ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดูอาการแล้วไม่น่าจะรอดเกินเดือนสิงหาคมแน่การที่พรรคพลังประชารัฐ ลงมติขับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พร้อมสสในกวนอีก ยี่สิบ คน ส่งผลให้เสียงสนับสนุนรัฐบาลในสภา ที่เคยมีอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงจะเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง เกินกึ่งหนึ่งไปจิบจิบ สิบหก เสียงเท่านั้นเอง ยิ่งกว่านั้นถ้าสสพรรคเล็กๆ ที่ร้อยเอกธรรมนัสดูแลอีก เก้า พรรค หอบผ้าหอบผ่อนตามลูกพี่ไปอีก เก้า คน จะเหลือสสสนับสนุนในสภา สองร้อยสี่สิบห้า คน รัฐบาลประยุทธ์เสียงปริ่มน้ำทันทีแน่ ทีนี้มาดูพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีสสในสภา สองร้อยเก้า คน ถ้าบวก สสกลุ่มธรรมนัสอีก ยี่สิบเอ็ด คน และสสพรรคเล็กๆอีก เก้า คน จะรวมเป็น สองร้อยสามสิบเก้า คน ฝ่ายค้านจะมีสสในสภาน้อยกว่าฝ่ายรัฐบาลเพียงแค่ หก คนเท่านั้น หมายความว่าถ้าสสรัฐบาลเบี้ยวประชุมสภาเกิน หก คนขึ้นมา ฝ่ายค้านโหวตคว่ำร่างกฎหมายรัฐบาลได้อย่างสบายเหแน่ หากร่างกฎหมายสำคัญของรัฐบาลถูกคว่ำกลางสภาขึ้นมา ประยุทธ์และครม.ทั้งชุดต้องตกเก้าอี้ยกพวง ต้องล้างไพ่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน งานนี้บังเอิญมีตัวช่วยที่ทำให้รัฐบาลประยุทธ์ยังกระดอกกระแด้ต่อไปได้อีก หก เดือน เพราะร่างแก้ไขพรบเลือกตั้งสส และร่างแก้ไขพรบพรรคการเมือง เพื่อรองรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนกติกาการเลือกตั้งสสจากระบบบัตรใบเดียว กลับมาเป็นระบบบัตรเลือกตั้งสองใบ ยังต้องใช้เวลาทำคลอดอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้ามองแง่ดี นายกประยุทธ์ยังมีเวลาแก้วิกฤตการเมือง อันยุ่งเป็นฝอยขัดหม้ออีกครึ่งปี ปัญหาอยู่ที่จะแก้อย่างไร ที่จะทำให้รัฐบาลหลุดพ้นสภาพเสียงปริ่มน้ำในสภาได้ เพราะประยุทธ์กับธรรมนัสแตกหักกันอย่างสิ้นเชิงแล้ว มองว่าร้อยเอกธรรมนัสวางแผนล่วงหน้าให้พรรคพลังประชารัฐต้องลงมติขับตัวเองและสสอีก ยี่สิบ คน เพื่อเปิดประตูให้ย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ภายใน สามสิบ วัน เพื่อเดินเกมดับเครื่องชนนายกประยุทธ์อย่างเต็มตัว การยื่นเงื่อนไขขอเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแลกกับการไม่ยกพวกออกจากพรรคพลังประชารัฐเป็นเกมรุกฆาตนายกประยุทธ์โดยตรงเพราะถ้านายกประยุทธ์ยอมคืนโควต้ารัฐมนตรีให้ธรรมนัสนายกประยุทธ์ก็เสียรังวัดบานตะไทย แต่ถ้านายกประยุทธ์ปฏิเสธรัฐบาลประยุทธ์ก็อยู่ได้ไม่ครบเทอมเหมือนกัน ย้ำว่าการตัดสินใจบุ่มบามไม่คิดหน้าคิดหลังสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสจากรัฐมนตรีเมื่อสี่เดือนก่อนกลายเป็นกระดานหกกลับ มาฟาดรัฐบาลซะเอง เข้าตำราเดินหมากผิดตาเดียวโดนเจี๊ยะทั้งกระดาน เอาแล้วสสพลังประชารัฐดิ้นกันหนักผวาโดนยุบพรรคซะเอง ก๊วนธรรมนัสร้องไม่รู้เรื่องถูกขับพ้นพรรคไม่มีเอี่ยวตามที่ถูกกล่าวหาว่ารัฐบาลประยุทธ์ล้มพังไม่เป็นท่า วุ่นวายไม่รู้จบขับก๊วนธรรมนัสออกจากพรรค จ่อส่อถูกยุบพลังประชารัฐซะเองหลังสมาชิกร้องทบทวนด่วนไม่มีเอี่ยวตามที่ถูกกล่าวหา การขับสสกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรคพลังประชารัฐเปรียบเสมือนการปล่อยเสือออกจากกรงสามารถแว้งกัดได้อยู่ตลอดเวลาอันตรายกว่าขังกรงไว้อีกนี่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์และในภาวะอีหลักอีเหรื่อหนึ่งในยี่สิบเอ็ดเสือก็แผงฤทธิ์ซะแล้วสมศักดิ์พันธ์เกษมสสนครราชสีมาที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออกยื่นหนังสือถึงแปดหน้าถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าขอให้ทบทวนด่วนเกี่ยวกับมติพรรคเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยสรุปสาระสำคัญได้ว่าไม่เคยทราบและไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าร้อยเอกธรรมนัสเสนอให้มีการปรับโครงสร้างขนาดใหญ่ไม่เกี่ยวข้องใดๆและไม่ทราบว่าทำไม จึงถูกขับออกจากพรรค การแถลงข่าวของนายไพบูลย์ที่ว่ามีการยื่นเงื่อนไขหากไม่มีการปรับโครงสร้างพรรคจะมีการเคลื่อนไหวต่างๆก็อ้างถึงร้อยเอกธรรมนัสแต่เพียงผู้เดียวแต่หากไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บเก้า ได้วางหลักเกณฑ์การพ้นจากการเป็น สมาชิกพรรคต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของที่ประชุมร่วมกันของกรรมการบริหารพรรคและสส แต่ข้อเท็จจริงกลับปรากฏว่าในการลงมติในที่ประชุมมีสมาชิกจำนวนหนึ่งไม่เห็นด้วยและยังมีข้อสงสัยว่าการดำเนินการของที่ประชุมเป็นไปตามข้อบังคับพรรคหรือไม่ สำหรับการขับไล่ร้อยเอกธรรมนัสกับพวกไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบก่อนไม่มีการสรุปว่าสาเหตุความผิดที่นำไปสู่เรื่องการทำลายเอกภาพภายในพรรคคืออะไรแถมยังดำเนินการอย่างเร่งรีบโดยอ้างของเรื่องเสถียรภาพภายในเป็นหลัก ต่างจากสาเหตุการขับไล่สสของทางพรรคเพื่อไทยและพรรคอนาคตใหม่ที่มีการนำเอาพฤติกรรมการโหวตสวนมติของพรรคฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่น การทำลายชื่อเสียงของพรรคมาทำให้ข้อกล่าวหาเป็นปฏิปักษ์มีน้ำหนักทั้งสิ้น ด้านวิษณุเครืองามรองนายกได้เห็นว่า ยี่สิบเอ็ด สสพลังประชารัฐที่ถูกขับออกจะกลับเข้ามาสังกัดพรรคเดิมในแง่กฎหมายสามารถทำได้โดยขั้นตอนเมื่อมีมติ ขับออกจากพรรคต้องแจ้งกกต.ทราบและต้องได้รับการรับรองจากกกต.ก่อนจึงจะมีผลสมบูรณ์ขณะเดียวกันหากผู้ที่ถูกขับออกไม่ยอมไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถกระทำได้แต่จะทำให้กระบวนการหาพรรคใหม่ของผู้ที่ถูกขับออกซึ่งกฎหมายกำหนดว่าต้องดำเนินการภายใน สามสิบ วันต้องชะลอไว้ก่อน ก่อนหน้านี้ศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นร้องให้กกต.ตรวจสอบกระบวนการขับ ยี่สิบเอ็ด สสเพื่อขอให้ยุบพลังประชารัฐ กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสจะอย่างไรก็มีที่ไปแต่ถ้ากระบวนการขับออกของพรรคพลังประชารัฐไม่ชอบด้วยกฎหมายก็มีหวังพังทั้งพรรค